ไบร์ท พิชญทัฬห์ โพสต์คลิปลงสระว่ายน้ำน่ารักแถมแอบเซ็กซี่ เห็นลุคน่ารักน่ารักใสๆมาตลอดสำหรับไบร์ท พิชญทัฬห์ ภรรยาสาวคนเก่งของโต๋ ศักดิ์สิทธิ์ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในวงการมานานหลายปีแล้ว แต่ไม่ได้แต่งตัวหวือหวาหรือเซ็กซี่ แต่ไม่ว่าจะใส่อะไรก็ดูน่ารักไปหมดจริงๆเลยล่ะค่ะ เพราะความสดใสและรอยยิ้มหวานๆของน้องไบรท์ที่ดูกี่ทีก็มีเสน่ห์ โดยล่าสุดน้องไบรท์นั้นก็ได้โพสต์ภาพขณะที่ไปพักผ่อนในช่วงวันหยุด โพสต์ภาพและคลิปในสระว่ายน้ำ ซึ่งน้องไบรท์นั้นมาในชุดว่ายน้ำสีน้ำเงิน พอให้เห็นความเซ็กซี่แบบเบาๆ จนมีคนแซวบอกว่าอยากให้น้องไบรท์นั้นลุกขึ้นมาเดินริมขอบสระว่ายน้ำ ขนาดโชว์ไม่เยอะ แต่ทำเอาแฟนๆเนี่ยกดไลค์ให้น้องไบรท์กันแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ รวมถึงดาราเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ เช่น จอยรินลณีก็เข้ามาคอมเมนต์ลากเสียงยาวว่า ว้าว เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาดูยากเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ